ครองสิทธิ์แล้วไปฟ้องร้องที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วนี่หลักฐานก็มีอยู่
ไม่ต้องดูแล้วไม่ต้องดูแล้วหมดแล้วหลักฐานที่ได้เลยว่าเองกินข้าวสั้นมั้ง
ตายแล้วกู เรือพาเรื่อง
วันนี้ไม่ใช่ข้าวปลา
ก็โยมดูหลักฐานพระก่อนสิ
จะดูหลักฐานทำไมเล่า
ใช่ให้ดูว่าเป็นยังไง
เมื่อวานใส่เกงขาสั้นใส่เสื้อนั่นมาแล้ววันนี้นุ่งใส่ผ้าห่มผ้าเหลือง
หลวงพี่มีเรื่องกับเรื่องโยมผู้ชายมาดูหลักฐาน หลักฐานก่อนหลักฐานของเอกสารตำรวจ
ไม่ต้องดูไม่ดูหรอกใครก็เอามาห่อได้
ถ่าย โยมดูหลักฐานก่อนว่าเป็นยังไงก็โยมดูก่อนว่าหลวงพี่เป็นพระจริงไหมโยมดูหลักฐานนี่คือหลักฐานของตำรวจ โยมฟังพระนี่คือหลักฐานจากกรมคุ้มครองสิทธิ์ที่หลวงพี่ไปฟ้องร้อง
ไม่ได้คนมองไม่ดี มาทำอย่างเงี้ย
เอ๊ะมงแล้วมาด้วยกันเหรอมันยังไงอ่ะ
โยมฟังพระก่อนถ่ายเลยถ่ายไม่เป็นไรถ่ายมา
ไม่ต้องดูมันเลยน้องเจ๊
ไปเลยไป
ไม่ต้องดูไปห่างๆเลย
นี่คือหลักฐานที่หลวงพี่
โอเคโอเคเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วคุณเอานี้ไปเลยหลวงพี่นะไปหลวงพี่เอา
โยมฟังไหม
ไป
ของเอาอะไรไปแล้วไปทำ
นี่คือหลักฐาน
ไม่เคยเห็น
นี่คือหลักฐานโยม
รู้ ว่าหลักฐาน
ให้โยมดู
ไม่ต้องดูเลย
โอเคเห็นแล้วโอเห็นแล้ว
ก่อน ครับ
นะแล้วก็เอาของแล้วก็ไปเชิญไปทำให้มันถูกต้องแล้วก็ค่อยกลับมา
กลับมาโอเค
โอเค
นี่ให้โยมดูหลักฐานก่อนให้โยมดูหลักฐาน
เห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นใช่ผมเห็นแล้ว
หลวงพี่ถูกเขาทุบตี
โอเคโอเคคือไอ้ตรงนั้นผมไม่สนใจอ่ะนี่เก็บไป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 
ครับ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 โอเค
อ่า
น่าแสดงว่าให้ทำให้เรียบร้อยก่อนนะ
อ่าเรียบ
อย่าไปเปลี่ยนผ้าถึงมาแล้วนะ
ไม่แล้วหลวงพี่จะ
ไปทำให้เรียบร้อยก่อนไปไปไป
ครับครับครับเดี๋ยวจะเอาใบสึกจากหลวงพ่อมาให้ดูเลย
อ่า นั่นแหละไปทำให้เรียบร้อย
เราไม่ต้องเอาเร็ว
เอาใบสึกจากหลวงพ่อมาให้ดูนะ
โอเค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 ได้ได้ได้
เพราะหลวงพี่ไม่
ทำให้เรียบร้อยมาเลย
ได้มียาบ้าไม่ได้มีปืนเถื่อน
อ่า
ไม่ใช่
ทำให้เรียบร้อย
ศึกมาแล้วไม่ใช่ศึกแล้วก็มานั่นอีกนะพรุ่งนี้ใส่
อ่า
ไม่แล้วคือละเดี๋ยวเอาใบบริสุทธิ์มาให้ดูเลย
โอเค
ไม่ใช่ถ้าว่าแต่งตัวชาวบ้านนะก็ไม่ต้องเอาเร็ว
ไป เอาไปเลยไป
เพราะถ้าหลวงพี่ผิดหลวงพี่ไม่กล้ามาอย่างนี้หรอกโยม
อันนี้เดี๋ยว
โอเคโอเคไปไป
ตอนนี้กำลังฟ้องร้องสำนักพุทธศาสนาอยู่
ไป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 
หลวงพี่กำลังฟ้องร้องเขาอยู่โยม
อ่า
หลวงพี่ไม่ทำผิดอะไรอยู่แล้วโยม
อ่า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  อ่า ทำให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยว่ากันไปโอเค
เพราะว่าถ้าหลวงพี่ทำผิดหลวงพี่จะไม่กล้ามาหรอก
โอเคโอเคโอเค
แต่งตัวชาวบ้านมาก็ไม่ต้องมาแล้ว